ส่วนในเรื่องพื้นที่ของบ้านหนองจานนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านก็เคลียร์ชัดค่ะในกรณีที่ดินบ้านหนองจานโคกสูงหลักเขตแดน 46-47 นะคะโดยท่านยืนยันค่ะว่าชาวบ้านนั้นสามารถเข้าไปทำกินในพื้นที่ได้ทันทีค่ะ ที่ห้องประชุมอบต.โนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 12 ที่ดินสระแก้วสาขาอรัญญประเทศป่าไม้จังหวัดและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าชี้แจงค่ะกรณีปัญหาที่ดินบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นหลักเขตแดนที่ 46-47 โดยมีเจ้าของที่ดิน 7 แปลงเข้ามารับฟังถึงปัญหาการรังวัดที่ดินโดยเฉพาะแปลง A ที่ยังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการรังวัดได้ทั้งแปลงซึ่งมีประมาณ 38 ไร่เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอาจจะมีทุ่นระเบิดหลงเหลืออยู่ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ศูนย์อพยพเขมรมาก่อนส่วนอีก 6 แปลงนั้นสามารถดำเนินการออกรังวัดได้แล้วเสร็จเจ้าของที่ดินก็สามารถเข้าไปทำกินในพื้นที่ได้ทันทีนะคะแต่ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงก่อนเพื่อเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านที่เข้าไปทำกินในพื้นที่ค่ะ ขณะเดียวกันท่านผู้ว่าก็ยืนยันนะคะว่าเจ้าของที่ดินทั้ง 6 แปลงที่อยู่ติดกับหลักเขตแดนที่ 46-47 สามารถเข้าไปทำกินในพื้นที่ได้ทันทีแต่ต้องแจ้งหน่วยงานความมั่นคงชก.อรัญญประเทศจะดำเนินการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ทุกครั้งที่เข้าไปในพื้นที่ ส่วนเรื่องการออกโฉนดที่ดินทั้งหมดบริเวณหลักเขตแดนที่ 46-47 เจ้าของที่ดินสามารถนำเอกสารรังวัดไปให้เจ้าหน้าที่ที่ดินสระแก้วสาขาอรัญญประเทศดำเนินการขอออกโฉนดได้ทันทีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจะเร่งดำเนินการให้ในกรณีพิเศษเพื่อเจ้าของที่ดินจะได้นำโฉนดไปยื่นกู้กับทางธนาคารเพื่อนำเงินมาใช้เป็นทุนประกอบอาชีพได้ตามระเบียบของธนาคารส่วนผู้มีอิทธิพลที่คอยห้ามชาวบ้านไม่ให้เข้าไปในพื้นที่บ้านหนองจานท่านผู้ว่าท่านก็ได้เน้นนะคะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะ ขณะที่นายลุยเที่ยงลายซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินประมาณ 38 ไร่ที่อยู่ติดกับหลักเขตแดนที่ 46-47 พร้อมกับเจ้าของที่ดินแปลงอื่นๆก็บอกว่าทั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เร่งดำเนินการให้เจ้าของที่ได้ที่ดินกลับคืนมาเป็นของคนไทยเป็นของตนเองอีกครั้งหลังจากตกไปอยู่ในมือเขมรนานกว่า 40 ปีค่ะ